สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆ ช่องอร่อยแฮงแชแนลของเฮาครับ ที่คิดฮอดคิดถึงเด้อครับเด้อ มื้อนี้ครับ แดดร่มลมตก บ่ายๆ โมงนี่แหละ บ่ายๆ นำพาพี่น้องเฮามากิน เขาเอิ้นว่าจิหล่อนะครับเนาะ จิหล่อก็ว่าแม่นนะครับ นี่นะครับ จิหล่อ ทางภาคอีสานเอิ้นว่าจิโป่มนะครับ จิโป่ม คล้ายๆ จิ้งหรีด แต่บ่แม่นจิ้งหรีดครับนะ ตัวใหญ่เลยครับนี่ ช่วงนี้มันสิบ่อยู่เลิกดอกครับ มันสิอยู่ตื้นๆ นะ มันนะครับนี่ มัน ตัวใหญ่ โอ้ย เหี่ยซ้ำ <laughs> ตัวใหญ่กว่าอันจิ้งหรีดครับนี่ เบิ่งดูครับ โอ้ย จิโป่มครับ บางหม่องเอิ้นว่าจิหล่อ นี่ครับ ตัวงาม แล้วก็มี <coughs> อันนี้แคบ บ่แคบหมูนี่ครับ นี่แคบปลา นี่ครับ แคบปลานะครับ กับหมกหน่อไม้ครับ หน่อไม้มาจากสวนครับนี่ หน่อไม้สังไพรเฮานี่แหละครับ งามๆ นะครับ หมกใส่กะทิ เอา ที่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวนะครับเนาะ ข้าวเหนียวบ้านเฮานี่ โอ้ย งามๆ นะครับ ฮ้อนๆ นี่ ฮ้อนๆ เอาลงไว้ข้างล่างเนาะครับเนาะ ข้าวเหนียวเนาะ ที่ได้จกง่าย เอา มื้อนี้ก็มีผักนะครับ บ่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ บ่ว่าจะเป็นคุณเลิศนะครับ ผักอีเลิศบ้านเฮานะครับ มาครับ กินนำกันนะครับ ช่วงบ่ายๆ แดดร่มลมตกนะครับเนาะ นี่ครับ หมกหน่อไม้นะครับ หมกหน่อไม้ใส่กะทิหอมครับนี่ เบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับ จิหล่อ จิหล่อจิโป่ม อันนี้เฮาใส่เป็น เฮาใส่ได้ครับ เฮามาใส่คือหมายถึงเอาข้างในมันออกนะครับ ตัวละคำ เอาปีกก็แล้วนะครับ รสชาติมันๆ เอา มาครับ มากินนำกัน คำใหญ่หน่อไม้ หมกหน่อไม้ฮ้อนๆ นี่ครับ โอ้ ตูมงาม หน่อไม้อ่อนๆ โอ้ หมกใส่กับอันกะทิครับมัน มีลูกโดดนำ โอ้ จิโป่มกับมัน ห่วย อ่อนๆ ครับหน่อไม้ นี่ครับ เอาปีกออกแล้วครับนี่ ไส้ข้างในออก ปีกออก แคบปลานี่ก็มัน แคบปลา แคบปลาครับ ลืม โอ้ เว้าไปหลาย หิวข้าวหลาย <coughs> แคบปลานี่ก็ต่างกับแคบหมูเนาะครับเนาะ เพราะว่าแคบปลามันสินุ่ม โอ้ เข้ากันครับ หมกหน่อไม้ หน่อไม้สังไพร หน่อไม้อ่อนๆ โอ้ หน่อไม้สังไพรเฮา ใส่กะทิ มาดูครับ โอ้ ผักอีตู่ออกเนาะ นี่หอม หอมเปรย์ <coughs> อยู่รออยู่มัน กินอยู่หน้าบ้านครับมื้อนี้ เสียงรถเสียงรา แดดร่มลมตกครับ เป็นแต่ฝนที่ตกมื้อเช้านี่บ่ตกนะครับ มัน จิโป่มนี่ครับ จิโป่มหรือจิหล่อนี่ หน้านี่กินได้ครับนี่ มัน แค่ช่วงเฮาสิเขาเกี่ยวข้าวแล้วนี่ ช่วงเขานาเกี่ยวข้าวนี่มันดีครับ แต่ว่าถ้ากายไปบ่ได้กินดอกครับ ช่วงนี้ มันอยู่ฮูตื้น ถ้ามันฮูคือรูมันนะครับเนาะ รูมันตื้น ช่วงนี้ขุดง่าย เดี๋ยวบังคับเนาะ ลอง <coughs> เอาผักคุณเลือดนี่คุยกับอันนี่เลยครับนี่ ใส่กับอันหมกหน่อไม้นี่ โตงามครับ จิโป่ม จิโป่มบ้านทางอีสานเอิ้นว่าจิโป่ม คล้ายๆ จิ้งหรีดเนาะครับเนาะ คล้ายๆ จิ้งหรีดบ้านเฮานี่แหละ จิ้งหรีดตัวสีดำ อันนี้บ่ออกดำครับ จะออกสีส้มๆ ขาวๆ แดงๆ แน่ อ๋อ โอ้ แซ่บเลย ผักนางเลิศนี่ หอม โอ้ น้ำหมดแล้ว เฮ็ดคำใหญ่ก่อนนะ เพื่อพี่เพื่อน้องกันนั่นนี่ <laughs> เอา คำใหญ่ หมดพอดีผัก <coughs> กินหมกหน่อไม้หอมๆ มีผักกินกับนี่ โอ้ แซ่บเลยครับ แซ่บซุปคือกันนะครับ หน่อไม้นะ ก็ขายหอมกันมาพอดี แคบปลาเนี่ยกรอบดี <laughs> นุ่ม โอ้ คั่วนะครับ คั่วกินเล่น นั่งกินซื่อบ่ใส่ข้าวก็แซ่บเด้อครับ มัน ผู้ลางคนว่าคั่วจั่งใด เฮามา เฮาก็มาเด็ดปีกออกครับ เอามาฮอด เฮาก็มาเด็ดปีกออก เด็ดปีก ไส้ข้างในมันออก คือพวกไส้มันออกนะครับ เอามา เฮาก็มาเอาออกนี่ครับ มันก็สิเอามาทำความสะอาดนะครับ ทั้งในทั้งนอกมัน นี่ครับ แล้วเฮาก็เด็ดปีกออก แล้วก็เฮาวิธีคั่วคือ เฮาน้ำมันใส่ก่อนครับ น้ำมันฮ้อน เฮาเอาลง เอาลงแล้วบัดนี้ เฮาก็เอานี่ลง มันก็สุกพอดีออกมา เฮาก็เอารสดีใส่ แซ่บครับ แค่นั้น พี่น้องเฮาสิถามว่า ไปขุดอยู่ไหน ขุดนำท่งไฮ่ท่งนาครับ ครับ ไปขุดนำท่งไฮ่ท่งนาเฮา นำสนามหญ้าก็ได้ มันบ่อยู่เลิกดอกครับ ช่วงนี้มันอยู่ตื้นๆ นะครับ บ่เลิกปานใดมื้อช่วงนี้นะครับ นะ จิโป่มนี่ มันครับ เอ้า โอ้ กินเบิดนี่ครับ นี่พอดีเลย <laughs> หัวมันนั่งกินเล่น ก็แซ่บครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ คลิปนี้ก็คือคลิปกินนะครับ กินจิหล่อหรือจิโป่มนะครับ <laughs> จิโป่ม แล้วก็หมกหน่อไม้นะครับ แล้วก็มีแคบปลา ก็ขอฝากด้วยนะครับเด้อพี่น้องนะครับ พี่น้องแฟนๆ FC ช่องอร่อยแฮงแชแนลนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีคนติดตามหลายนะครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทุกคลิปด้วยครับเด้อ ครับ คิดฮอดคือเก่าครับ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้นะครับ ครูพจน์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ